สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราร้านเพชรแท้มอเตอร์สาขาตากฟ้านะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำ Yamaha Grand Filano หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี นะคะ อันนี้ตัวไฮบริดนะคะ เรือนไมล์ดิจิทัล สีแบบ ที เอฟ ที มาตรวัดจอสีครบทุกฟังก์ชัน ทั้งระยะทางและเวลา ไฟหน้า แอล อี ดี สว่างกว่า ทั้งไฟสูง ไฟต่ำ พร้อมไฟหรี่ แอล อี ดี ให้ขาดยิ่งขึ้น ไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ลงตัวชัดเจนกว่า ลงตัวกับบอดี้ช่วงท้าย พร้อมเบาะขนาดใหญ่นั่งสบายมากขึ้น ที่เก็บของขนาดใหญ่ ยี่สิบเจ็ด ลิตร พร้อมไฟสว่างใต้เบาะ ช่องเติมน้ำมันด้านหน้า ง่ายกว่าไม่ต้องลงจากรถ พร้อมปุ่มกด เปิดฝาอัตโนมัติ สะดวกกว่าด้วยสวิตช์ปิดเปิดแบบมัลติฟังก์ชัน ปลดล็อกสตาร์ทหรือดับเครื่องยนต์ ปลดล็อกแฮนด์ ระบบกุญแจอัจฉริยะแบบรถยนต์ เฉพาะรุ่น เอ บี เอส เท่านั้น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
คิดจะออกรถ คิดถึงเพชรแท้นะคะ โทรเลย ศูนย์เก้าสาม ห้าเก้าศูนย์ สามแปดหนึ่งแปด